สวัสดีครับ พบกับแตกดังโป๊คนเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาดูมุมมองของทองคำนะครับ แล้วก็ใช้กรอบราคานะครับ ในการแกะรอยทองคำนะครับ ว่าจะไปทางไหนต่อนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมขอเปิด Time Frame Week เลยนะครับผมมุมมองของทองคำนะครับ ก็เราก็จะไปหาแนวรับล่าสุดนะครับของ Time Frame Week นะครับผมแนวรับล่าสุดผมจะให้อยู่ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคเอาตรงนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมขอย่อดูโอเคนะครับ week นะครับ แล้วก็หาแนวต้านนะครับ ผมก็จะให้ไปไส้เลยนะครับผม ทีนี้นะครับกรอบราคาของเราก็จะแบ่งเส้นกลางของกรอบก็คือใช้ฟิโบนะครับในการกลางนะครับผมแล้วก็อยู่ที่ห้าสิบนะครับโอเคนะครับกรอบราคาของเราก็จะอยู่อ่ากรอบนี้นะครับผมตอนนี้นะครับทองคำนะครับซูมเข้าไปที่ Time Frame Day นะครับ ในกรอบนี้นะครับทองคำก็ได้ย่อตัวอ่าได้ทิ้งตัวนะครับ ทิ้งตัวผ่าน ผ่านราคากลางนะครับผ่านราคากลางเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มีการปิดนะครับ ปิดใต้ราคากลางได้นะครับ ก็คือเส้นสีแดงนะครับ ตอนนี้นะครับก็คือทำแท่งใหม่นะครับ ของวันนี้วันล่าสุดนะครับผมทำแท่งใหม่แล้วก็อาจจะขึ้นไป retest นะครับ เส้นราคากลางนะครับ แล้วก็ถ้ายืนได้ก็คงจะขึ้นไปได้อยู่นะครับ แล้วก็มี trend line นะครับ มี trend line อ่า trend line ผมขอเปลี่ยนสีเป็นสีอ่าฟ้าคำๆนะครับ สีฟ้า เพื่อให้มันเห็นชัดนะครับผมก็มี trend line นะครับผมก็ถ้าดูในกรอบก็คือหลุดราคากลาง แล้วก็ซูมมาที่ day นะครับ ก็มีการ retest ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ซูมมาที่ สี่ ชั่วโมงนะครับอ่ามีการ retest ขึ้นไปนะครับ แล้วก็แกะรอยไปเรื่อยๆนะครับผมมีการสร้าง trend line นะครับ มีการสร้าง trend line นะครับสี่ชั่วโมงนะครับ มีการสร้าง trend line กันเกิดขึ้นนะครับตรงนี้นะครับ trend line ของ สี่ ชั่วโมง เดี๋ยวดูเส้นที่สองนะครับ เส้นที่สองผมจะยกให้เป็นสีสีเหลืองนะครับอ่าโอเคนะครับ ถ้าผ่านเส้นที่สองไปก็อาจจะขึ้นได้ก็ซูมมาที่ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็คือมาดูเส้นที่สองนะครับ จุดนี้นะครับน่าสนใจนะครับ จุดนี้น่าสนใจ เพราะว่าอยู่ตรงเส้นราคากลางของกรอบ time frame week นะครับผม น่าสนใจที่จะ sell นะครับผม ทีนี้ก็กลับมาที่ day อีกรอบหนึ่งนะครับ ขอลบ trend line ออกก่อนนะครับ เมื่อกี้เราได้หนึ่งแผนแล้วนะครับ ทีนี้นะครับผม เราก็มาดูนะครับ ภาพมุมมองกว้างๆอีกทีหนึ่งนะครับ เป็น time frame week นะครับผม อยู่ในกรอบราคานะครับ ก็มี trend line ขาขึ้นนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ trend line ขาขึ้นนะครับตีแบบกว้างๆไปเลยนะครับ สังเกตนะครับ เส้นที่สองนะครับ เส้นที่สองเราก็จะให้เป็นสี สีนี้นะครับ สีทองนะครับผม สังเกตจุดนี้นะครับ เป็นจุดอ้างอิงได้ดีเลยนะครับผม แล้วก็จุดนี้นะครับ ก็จุดนี้ สาม จุดนี้นะครับผม อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้กำลังวิ่งอยู่ใน trend line นะครับผม เราก็อาจจะมารอซื้อ buy ที่จุดนี้ก็ได้นะครับให้มันลงมาลึกๆนะครับ ถ้าลงมาไม่ลึกเราก็ไม่ซื้อนะครับ เพราะมันเสี่ยงมากนะครับผม แล้วก็ถ้ามันหลุด trend line ต้องมองหลายๆแผนนะครับ ถ้ามันหลุด trend line time frame day อย่างเช่นมันหลุด trend trend line นี้อ่าผมจะสร้าง trend line ขึ้นมาอีก trend line หนึ่งเป็น trend line ย่อยนะครับ หลุด trend line นี้ลงมานะครับใช้จุดอ้างอิงล่าสุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ผมจะใช้เส้นนี้เป็นสีขาวเอาน้ำเงินแล้วกันเอ้ยน้ำเงินทุกคนจะไม่เห็นนะครับ เป็นสีสว่างสว่างสีขาวแล้วกันนะครับผมแล้วก็สีนี้ก็เป็นสีขาวนะครับอ่าทีนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ลองเข้าไปที่ week ดิอ่าโอเคนะครับ ลองสังเกตดูดีๆนะครับ ก็จะเป็นเทรนขาขึ้นวิ่งไปนะครับ แต่ถ้าหลุด trend line นี้นะครับ หลุด trend line นี้ trend line ใหญ่นะครับ ก็เราก็สามารถที่จะมองเป็น trend line ขาลง trend line นี้ได้เลยนะครับ ก็หาจุดเข้าใน trend line นี้เอานะครับผม ตอนนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับผมกรอบราคาของเราอันทรงพลังของเรานี่ก็คือหลุดราคากลางนะครับ ถ้าทิ้งไส้ขึ้นไปนะครับ ทิ้งไส้ขึ้นไปแท่ง week นะครับ แล้วมาปิด เดี๋ยวผมจะแบบเอาชัดๆเลยนะครับ ถ้าลงก็คือ trend line ขาลงเมื่อกี้ที่ลบไป แต่ถ้าทองคำมาปิด ปิดเป็นทิ้งไส้นะครับ ทิ้งไส้ด้านบน ก็มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นตามแผนของ trend line ขาขึ้นตรงนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับมองหลายๆแผนนะครับผม นะครับมุมมองภาพกว้างของทองคำนะครับผม ก็ มีประมาณนี้ก่อนนะครับผมก็ฝาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับกดติดตามกด Subscribe ให้แตกดังโป๊ะด้วยนะครับช่วงนี้นะครับอาจจะทำคลิประยะห่างหลายๆวันนะครับเพราะว่าติดงานอยู่นะครับผมโอเคครับฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจแตกดังโป๊ะด้วยนะครับผมฝาก ทฤษฎีกรอบราคาไปด้วยนะครับสวัสดีครับผม